สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกันนะคะ ทุกท่านวันนี้ตอนเย็นๆมืดๆนะคะ ทุกท่านก็มานำเสนอแนวทางให้กับทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางกันนะคะ ทุกท่าน มาดูสูตรนี้กันนะคะ ทุกท่านเดินดีนะคะ เด่นบนรัฐบาลไทยนะคะ ทุกท่าน งวดนี้ 16 ธค 68 592 มาตัวนะคะ ทุกท่าน ข้อมูลบนนะคะ ทุกท่าน ตามต่อมาตัวคร่านะคะ เด่นออกมาแล้วนะคะ ทุกท่านมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เด่นนะคะ 5 และ 4 นะคะ ทุกท่าน 5 และ 4 มาตัวนะคะ 16 ธค 68 นี้นะคะ ทุกท่าน มาดูของเสโคมนะคะ เสโคมก็ปล่อยออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ บน 96 ล่าง 28 นะคะ ทุกท่าน มาดูข้อมูลนี้นะคะของแอด บังเอิญนะคะ ข้อมูลนี้บังเอิญจับคู่นะคะ ทุกท่าน 16 ธค 68 นี้นะคะ ถ้า 4 มา 45 46 48 49 นะคะ ถ้า 8 มานะคะ 85 83 นะคะ 86 89 นะคะ 83 85 86 89 นะคะ ทุกท่านในนี้นะคะ ทุกท่านมาทุกงวดนะคะ ของบังเอิญนะคะ ทุกท่าน มาตามต่อสูตรนี้นะคะ หลักร้อยนะคะ 8 ตัวเดียวนะคะ ทุกท่านพิจารณาด้วยนะคะ มาดูของแอดคาชิโนกันนะคะ ทุกท่านสูตรแบบนี้นะคะ 72 79 นะคะ 29 46 4 49 69 นะคะ ทุกท่าน 16 ธันวาคม 68 นี้นะคะ ทุกท่าน มาดูแอดรัชนกมีโชคนะคะ เด่นล่างหน่วยล่างตัวเดียวเกตนะคะ ทุกท่าน มาดูนะคะหลัก10ล่างนะคะของ คนบางระจันนะคะ ทุกท่านมาทุกงวดนะคะ ข้อมูลเดินดีนะคะ งวดนี้ 429 นะคะ หลัก10ล่างนะคะ ทุกท่าน มารอบตัดสินล่างนะคะ จับคู่ล่างรัชนกนะคะ หลักหน่วยนะคะ กับ10ล่างคนบางระจันนะคะ ทุกท่านจับคู่ได้นะคะ47นะคะ40นะคะ27 20 97 90นะคะ ทุกท่านรวยรวยรวยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบ0นะคะ ก็เอาแค่ตัวเดียว47 27นะคะ97นะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็จับมาเผื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกท่าน47 40 27 20นะคะ97 90 ข้อมูลล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกท่าน ของคนบางระจันและ แอดรัชนกนะคะ ทุกท่าน มาดูข้อมูลบนนะคะของกอยใจนะคะทุกท่านเพิ่งปล่อยออกมาเย็นนี้นะคะปล่อยออกมาวันนี้นะคะทุกท่านเลขหน้ามานะคะ16 ธค68นี้เลขพี่น้องนะคะ01 12 23 34นะคะ45 56 67 78นะคะ89 90นะคะแต้ม10นะคะทุกท่าน00 19 28 37 46 55นะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะทุกท่านไม่บอกว่าเป็นบนหรือว่าล่างนะคะทุกท่าน ให้มาแบบนี้นะคะของกลอยใจนะคะทุกท่าน ตามต่อนะคะของหนุ่มตาคลีฟันออกมาแล้ววิ่ง7นะคะทุกท่าน วิ่งบน7นะคะทุกท่าน ก็ ชุดเดียวนะคะ6กับ5 6 7นะคะทุกท่านชุดเบิ้ล772 775 776 779นะคะชุดรอง027 587นะคะ897นะคะแนวทางของหนุ่มตราคีนะคะทุกท่าน มาดูของอาจารย์เสน่ห์กันบ้างนะคะงวดที่แล้วเข้า52นะคะ16 ทคนะคะ68นี้7 8 6 3 4 5 1นะคะทุกท่าน7 8 6 3 4 5 1นะคะทุกท่าน ของอาจารย์เสน่ห์นะคะทุกท่าน มาดูแอดนางฟ้าราศีมังกรกันบ้างนะคะขนมไทย16 ทค68นี้นะคะ จับให้56 57 58 67 68 78นะคะทุกท่าน ตามนี้นะคะทุกท่านของแอดนางฟ้านะคะ แอดนางฟ้าก็ปักหลักนะคะ 4x 6x 7x นะคะแนวทางบนนะคะทุกท่าน <coughs> ตัวเดียวเด่นบนล่างนะคะ8นะคะทุกท่านแอดนางฟ้าเด่น8นะคะทุกท่าน มาดูมิสเตอร์บอลนะคะ16 ทค68นะคะก็มาหลายวันแล้วแอดยังไม่ได้ลงให้นะคะ106 206 306 105 205 305นะคะวิ่งบน6รอง0นะคะ05 06 15 16 95 96 53 56นะคะแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะทุกท่าน มาดูล่างอย่างเดียวเด่น5นะคะ ของเจ้านี้นะคะทุกท่าน เด่นล่างนะคะแอดแสงเดือนก็85 05 67 15 15 14 24 07 35นะคะทุกท่าน17ด้วยนะคะ มาปิดท้ายด้วยแอดละเด่นนะคะทุกท่าน แอดละเด่นก็16 ทค68นี้นะคะบน04 02 12 14 94นะคะสำหรับล่าง05 15 17 85 07นะคะ ก็3ตัวบนก็804 702 512 714 094นะคะแนวทางของแอดละเด่นนะคะทุกท่าน มาปิดท้ายด้วยใบขาวนะคะทุกท่าน งวดที่101แล้วนะคะทุกท่านแกรบแกรบนะคะ ก็ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะทุกท่านเด่นนะคะ7และ8นะคะใบขาวเข้าทุกงวดนะคะ16 ธ.ค.68นี้นะคะทุกท่าน ของแอดคมก็3071589นะคะตารางเลขแอดคมนะคะทุกท่านออกคมนะคะ มาปิดท้ายด้วยสรุปนะคะเลขดังบรนะคะทุกท่าน15 51 57 75 27 72 31 35นะคะทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะทุกท่านสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกท่านสวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ